ทีนี้ก่อนหน้านี้ครับก็มี อีกเรื่องหนึ่งเป็นการขยายประเด็นเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของ การเดินทางรถไฟลาว-จีน ซึ่งมีทางด้านสื่อของเรานี่บอกว่าราคาแพงแล้วคนลาวไม่น่าจะสามารถขึ้นได้ ซึ่งตอนนี้ล่าสุดก็ได้มีการไปขอโทษทางด้าน ประชาชนคนลาวผ่านสถานทูตของลาวแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าเหนือความคาดหมายครับสิ่งที่สื่อไทยเรานำเสนอนั้นคือผิดพลาดอย่างมาก เพราะกลายเป็นว่าตอนนี้คนแห่ซื้อนะครับแห่เที่ยวคนลาวเนี่ยฮะเขาแห่ซื้อแห่เที่ยวครับจนกระทั่งมี ตั๋วรถไฟผีครับ เราคงนึกภาพออกนะฮะเวลาที่เราดูหนัง ต่างประเทศหรือว่าโรงหนังสมัยก่อนนะไม่รู้ว่าสมัยนี้จะมีหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก่อนนี้ถ้าเผื่อหนังเรื่องใดที่มีคนชมเยอะนะครับ จะมีการซื้อตั๋วแล้วเอามาขายต่อเราเรียกว่าตั๋วผีครับ นะฮะเราเรียกว่าตั๋วผี แล้วก็ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นครับกับตั๋วโดยสารของรถไฟลาว-จีนครับมีการซื้อตั๋วแล้วก็เอามาขายต่อครับนะฮะ อัพราคาสูงขึ้นกว่าราคาที่ทางการประกาศครับ นี่ จากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์นะครับ รถไฟลาว-จีนก็มีตั๋วผีครับอัพราคาเวียงจันทน์หลวงพระบางฟันส่วนต่างกว่า200บาทไทยนะครับ ทีนี้เขาก็จะมี ที่นั่งชั้น1ชั้น2ชั้น3นะครับ เราไปดูว่าถ้าเผื่อชั้น1นะฮะจากเวียงจันทน์ไปที่หลวงพระบางนี่900กว่าบาทนะชั้น1นี่ครับ แล้วก็มีชั้น2ชั้น3ก็ราคาแตกต่างกันไปครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์ครับได้มีการนำเสนอเรื่องนี้ครับบอกว่าจากกรณีที่โครงการรถไฟลาว-จีนเปิดให้บริการเส้นทางนครหลวงเวียงจันทน์บ่อเต็นเมื่อวันที่3ธันวาคมที่ผ่านมามีชาวลาวและธันวาคมที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี2564นะมีชาวลาวและก็ชาวต่างชาติให้ความสนใจมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าเส้นทางผ่านเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมไม่ว่าจะเป็นวังเวียงหลวงพระบางปรากฏว่าในโซเชียลมีการแชร์ภาพและก็ข้อความจากชาวสปป.ลาวรายหนึ่งครับ ได้มีการโพสต์ข้อความแฉกลุ่มมิจฉาชีพนำตั๋วผีมาจำหน่ายในราคาที่สูงกว่าปกติ ซึ่งเกิดขึ้นที่สถานีรถไฟหลวงพระบางมีการแชร์ภาพนี้กว่า 2,400 ครั้งด้วยกันครับ นะฮะอันนี้เป็นภาพจาก ต้นฉบับนะฮะ ซึ่งก็ใช้ภาษาลาวครับผมนะฮะ ทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ก็นำมาแชร์ต่ออีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ขณะเดียวกันเขาก็มีการแปลภาษาอันนี้เป็นชาวลาวท่านหนึ่งนะฮะได้มีการโพสต์ แล้วก็มีคนแชร์ต่อนะครับแต่ว่าเขาแปลจากภาษาลาวนี่ครับเป็นภาษาไทยนะครับ ข้อความว่านะครับอันนี้ว่าตามภาษาที่เขาเขียนมานะ ผมไม่ได้พูดเองนะครับ บอกว่า ห่วยแตกที่สุด มันมีการจ้างซื้อตั๋วรถไฟมีการขายตั๋วรถไฟต่อตั๋วเต็มไม่มีที่ว่างทุกวันแต่ความจริงรถไฟยังไม่เต็ม ถึงว่าแหละเนาะ มันตั้งแต่ตี 4ไปซื้อตั๋วรถไฟในราคา 198,000 กีบแล้วมาอัพราคาเป็น 270,000 กีบ เพื่อมาขายต่อกะว่าจะขายให้คนที่จำเป็นได้ซื้อต่อ คนนครหลวงเวียงจันทร์ติดค้างอยู่หลวงพระบางเต็มไปหมดผู้ที่จำเป็นอยากกลับก็ต้องเสียเงินขึ้นเครื่องหรือว่าเหมารถตู้กลับครับ เมื่อถามว่าโอ้ยเป็นไปเบิดนอ คอร์รัปชันทุกรูปแบบเหมือนกันครับเจ้าของโพสต์ระบุว่าใช่แล้วไปพักผ่อนกลับเมื่อตุ้มวุ่นวายกับการซื้อตั๋วรถไฟกลับเวียงจันทร์ไม่ได้ เกือบเหมารถตู้งั้นครับ ทีนี้ก็มีการรายงานข่าวเพิ่มเติมบอกว่าค่าโดยสารรถไฟลาว-จีนนะครับจากสถานีนครหลวงเวียงจันทร์ถึงสถานีหลวงพระบางรถไฟนะครับชั้น1นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะฮะถ้าเผื่อเป็นชั้น1นี่ ถ้าเผื่อตีเป็นราคาบ้านเราแล้วก็คือ900กว่าบาทก็คือ937บาทแต่ว่าเป็นเงินลาวนี่คือ 313,000 กีบครับส่วนชั้น2นะครับ อยู่ที่ราคา593บาทนะครับ โดยชั้น1นะครับราคา937บาทนั้นมีที่นั่งอยู่เพียงแค่56ที่นั่งชั้น2ราคา593บาทมีที่นั่งอยู่662ที่นั่งครับ ทีนี้ที่เขาอัพราคานี้ก็คือตัวราคาชั้น2ครับชั้น2จากราคา 198,000 กีบนะครับ มาเป็นราคานะครับ 270,000 กีบครับก็คือจากราคา593บาทเป็นราคา808บาทมีส่วนต่างอยู่ประมาณ216บาทครับ ซึ่งเขาก็มีการโพสต์เดี๋ยวเราไปดูภาพของคนที่เป็นคนลาวโพสต์เองนะครับนี่ฮะภาพนี้ครับ นี่ครับ และเขาก็แปลเป็นภาษาไทยเรานะครับที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับ และเขาก็มีตัวอย่างของตารางราคานะครับตารางราคาของรถโดยสาร นี่ฮะ อันนี้ตารางราคาของรถโดยสารนะครับ ว่าจากไหนถึงไหนราคาเท่าไหร่ ก็มีราคาชั้น1แล้วก็ชั้น2นะครับ ราคาก็แตกต่างกันแต่ว่ามีการอัพราคาถ้าที่ดูนี่คือแสดงว่าเฉพาะชั้น2ที่โดนอัพราคานะครับ ถ้าเผื่อบ้านเราก็คือตั๋วผีนั่นแหละฮะภาษาของบ้านเราเรียกว่าตั๋วผีซื้อมาแล้วก็มาขายต่อในราคาที่สูงขึ้นคนที่จำเป็นก็ต้องซื้ออย่างนี้เป็นต้นครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับจากทางด้านสื่อของ Manager ออนไลน์แต่ว่า Manager ออนไลน์นี่คือหยิบมาจาก Facebook ของทางด้านพี่น้องประชาชนชาวลาวที่โพสต์ครับ นะฮะ ก็มีหลักฐานและเขานำเอาตัวต้นฉบับตัวจริงมาให้ชมด้วยครับนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับกับทางด้านเพราะฉะนั้นที่บอกว่าแหมคนลาวจะไม่มีคนนั่งอะไรแบบนี้คือไม่ใช่แล้วครับกลายเป็นว่าตอนนี้คือได้รับความนิยมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็เรียกว่าความคาดการณ์ของสื่อไทยเราก็ผิดพลาดอย่างมากทีเดียวครับ